มาพี่น้องมามื้อนี้กินยำแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศฝนตกฝนรินค่ะพี่น้องค่ะ ยำรวมค่ะ กุ้งค่ะเบิ่งเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มากินกับแม่โรสค่ะ มื้อนี้มากับลูกสาวค่ะ นั่งข้างๆค่ะ สองสาวเลยค่ะ เอาลงมือเด็กๆ เนี่ยค่ะ ล้นๆ เยอะๆ น่ากินมากเลยค่ะ ผักสลัด แล้วก็มะระค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เอาเลยลูก เอาเลย น่ากินมาก ใส่มือเลยค่ะ จังถึงใจ ฝนตกพี่น้อง แซ่บ ใส่มือนำ ใส่ช้อนมัน ใส่ส้อมนำ ลงมือเลย เอา <laughs> แซ่บ กับมะระเข้ากันค่ะ หาเส้น หาเส้นก่อน <laughs> ผมอยู่นี่ อ้าว ห่อใส่ผัก ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ครับ ซดน้ำตาม จับ ตามด้วยมะระ จับ ชิ้น เล็บมือนาง ชิ้นใหญ่ๆ แซ่บพี่น้อง บรรยากาศฝนตกฝนริน แซ่บ ซดน้ำตาม แซ่บๆ อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยค่ะ
มาลาพอดีกินค่ะ กุ้ง มาพี่น้องมา กินยำแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มาแซ่บๆค่ะ